สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ INTHEYO Studio Channel YouTube ที่จะเจาะลึกถึงเนื้อเรื่องต่างๆ ทั้งจากเกม CookieRun และวรรณกรรมที่น่าสนใจ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับคุกกี้ถือตุ๊กตา ผู้มีปริศนาแห่งความตายอันลึกลับ และน้ำตาที่หลั่งไหลแทบจะทุกวินาที ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Onion Cookie คุกกี้หัวหอม ในวิดีโอนี้ทางเราจะขอนำเสนอข้อมูลส่วนใหญ่จาก CookieRun Oven Break โดยจะมีการเสริมข้อมูลบางส่วนจาก CookieRun Sweet Escape Adventure และ CookieRun Kingdom ซึ่งแน่นอนว่าเนื้อเรื่องทุกๆอย่างที่มาจากหนังสือการ์ตูนใดๆของเกม CookieRun จะไม่เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเกมอย่างสิ้นเชิง ดวงตาของคุณอาจจะเต็มไปด้วยน้ำตา หากคุณได้เข้าใกล้คุกกี้ตัวนี้มากเกินไป และทันทีที่เธอเริ่มร้องไห้ เธอก็จะหยุดมันไว้ไม่ได้ บางก็ว่าน้ำตาของเธอประกอบด้วยน้ำหัวหอม ซึ่งทำให้เธอร้องไห้อย่างหนักตลอดเวลา เธอกลัววิญญาณเป็นอย่างมาก บางทีวันหนึ่งเธออาจจะเข้าใจว่าทำไมบางครั้งทุกสิ่งรอบตัวเธอจึงกลายเป็นผี และนาฬิกาก็เริ่มหมุนทวน นั่นก็คือเรื่องราวคร่าวๆของคุกกี้หนูน้อยผมสีม่วง ผู้มีความหวาดกลัวต่อเหล่าภูตผี และร้องไห้อย่างหนักเสมอ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับคุณหนูตัวนี้อีกนะครับ เราไปรู้จักกับเธอกันให้มากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าคุกกี้ตัวนี้มีเรื่องราวที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย จึงถือว่าเป็นปริศนาที่ต้องรอให้มีเนื้อเรื่องมารองรับ แอดจึงขอขึ้นคำว่าทฤษฎีผีเผือกไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เริ่มที่ดีไซน์การออกแบบ คุกกี้ตัวนี้ออกแบบโดยใช้หัวหอมสีม่วง ซึ่งเป็นพืชหัวชนิดหนึ่ง ที่เมื่อถูกหั่นจะปล่อยสารพิเศษออกมาทำปฏิกิริยากับน้ำตาในดวงตา จนทำให้น้ำตาของเรานั้นไหลออกมานั่นเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่อุปนิสัยของคุณหนูเป็นคุกกี้ที่ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา คุณหนูหัวหอมได้มีบทบาทครั้งแรกในเรื่องราวของ Spooky Spider Mansion เรื่องราวจะเล่าถึงคุกกี้แบล็คเบอร์รี่ที่ทำงานอยู่ในคฤหาสน์ของคุกกี้นักผจญภัยตามปกติ แต่แล้วเธอก็ได้พบกับตุ๊กตาตัวหนึ่ง ซึ่งมันถูกลมพัดไปตกที่คฤหาสน์ของคุกกี้ทัฟเฟิล หลังจากนั้นเหล่าคณะปาร์ตี้ที่นำโดยคุกกี้นักผจญภัยและคุกกี้แบล็คเบอร์รี่ก็จะช่วยกันตามหาตุ๊กตาตัวนั้นในคฤหาสน์ และในตอนหนึ่งของเรื่องราว พวกเขาก็จะได้พบกับคุกกี้หัวหอมที่ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวอยู่ในห้องอันดำมืด ในตอนท้ายของเรื่องราว หลังจากที่เหล่าคณะปาร์ตี้ได้ออกมาจากคฤหาสน์ของคุกกี้ทรัฟเฟิล คุกกี้แบล็คเบอร์รี่ก็ได้พาคุณหนูหัวหอมกลับไปส่งที่บ้านของเธอ ซึ่งบอกแต่เพียงว่าบ้านของคุณหนูนั้นอยู่ไม่ไกลมากนัก จากเรื่องราวนี้เราจะเห็นได้ว่าคุกกี้หัวหอม คุณหนูเป็นคุกกี้ที่กลัวผีแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น voice line ต่างๆ ที่แสดงให้เห็นว่ากลัวขนาดไหน คุณหนูหัวหอมได้มีบทบาทที่สำคัญในบอน story ของ Ghost of the Tower เรื่องราวจะเล่าถึงคุกกี้แบล็คเบอร์รี่ที่ทำงานอยู่ที่คฤหาสน์ตามปกติ แต่แล้วเธอก็ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเสียงร้องไห้และเด็กปริศนาที่อยู่บนหอคอยใกล้ๆคฤหาสน์ เธอจึงได้ถือเชิงเทียนคู่ใจของตัวเอง แล้วขึ้นไปพิสูจน์ความจริงบนนั้น นั่นจึงทำให้เธอได้พบกับคุกกี้หัวหอมที่กำลังร้องห่มร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่เธอจะกล่อมให้คุณหนูนอนหลับ แล้วเดินจากมาโดยที่ไม่ได้บอกความจริงบางอย่างกับหนูน้อย เรื่องราวทุกๆอย่างเกี่ยวกับคุณหนูหัวหอม มักจะบอกเสมอว่าคุณหนูเป็นวิญญาณคุกกี้เด็กที่ตายไปแล้ว แต่แค่ไม่รู้ตัวเองตายไปแล้ว นำมาซึ่งเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องเกี่ยวกับคุกกี้ตัวนี้เลยครับ แอดขอเริ่มที่ประเด็นแรกเลยนะครับ คุณหนูตายตอนไหน ช่วงเวลาของประเด็นนี้เนี่ยแอดขออ้างอิงจากเรื่องราวของ Spooky Spider Mansion ในเกม CookieRun Oven Break มีอยู่ซีนหนึ่งของเรื่องราวครับที่คุกกี้นักผจญภัยได้กล่าวถึงคฤหาสน์ของคุณนายทรัฟเฟิลว่าในตอนที่เขาเป็นเด็กเคยมีข่าวลือถึงคฤหาสน์แห่งนี้ ได้มีคุกกี้ที่ไปติดกับดักใยแมงมุมและถูกขังอยู่ในคฤหาสน์ตลอดกาล ประจวบเหมาะกับการที่คณะปาร์ตี้ได้พบกับคุณหนูหัวหอมที่ห้องหนึ่งของคฤหาสน์พอดี ถ้าจะให้สรุปแบบ dark ๆเลยเนี่ย เป็นไปได้ว่าคุณหนูหัวหอมอาจจะเป็นหนึ่งในคุกกี้ที่เป็นข่าวลือนั้น แล้วถูกจับตัวไปในคฤหาสน์โดยเหล่าแมงมุม ตอนที่คุกกี้นักผจญภัยยังเป็นเด็กอยู่ นั่นก็หมายความว่าคุณหนูเนี่ยได้ตายมานานมากๆ ซึ่งวิญญาณก็ยังคงอยู่ที่คฤหาสน์ของคุณนายทรัฟเฟิล และมันก็ยิ่งมีความเป็นไปได้อีกกับการที่คุกกี้แบล็คเบอร์รี่รู้จักกับคุณหนูเป็นอย่างดี ราวกับว่าทั้งสองเคยเจอกันมาก่อน แม้ความเป็นไปได้นี้แอดจะเป็นคนที่นั่งแกะเอง แต่แอดก็ว่ามันไม่ค่อยน่าเป็นไปได้สักเท่าไหร่ เพราะจากเรื่องราวเราจะเห็นได้ถึงอุปนิสัยจริงๆของคุณนายทรัฟเฟิลว่าคุณนายไม่ได้โหดเหี้ยม ต่างจากคฤหาสน์และเหล่าแมงมุมรอบๆตัวอย่างสิ้นเชิง ประเด็นที่สองที่น่าสนใจที่แอดคิดว่ามันมีหลายทฤษฎีที่พูดคุยกันมากๆ คือเธอตายเพราะอะไร บ้างก็ว่าไหลตาย บ้างก็ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเนื้อเรื่องก็ไม่มีการเฉลยแต่อย่างใดว่าคุณหนูตายด้วยเหตุผลอะไร แต่ถ้าจะถามถึงทฤษฎีของทางช่องแอดแล้วเนี่ย คงจะไม่เดาขึ้นมามั่วๆแน่นอนครับ ความเป็นไปได้แรกใน cinematic เปิดตัวของคุณหนูจากเกม CookieRun Oven Break เราจะได้เห็นโคมไฟที่ร่วงลงมาที่ตัวคุณหนู แต่ก็มีพลังงานบางอย่างมาคุ้มกันคุณหนูในร่างวิญญาณเอาไว้ จากซีนสั้นๆนี้ คุณหนูหัวหอมอาจจะตายด้วยอุบัติเหตุบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหล่นใส่หัว หรือตลอดจนถูกขังอยู่ในตู้เหมือนที่บอกใน Spooky Spider Mansion ส่วนความเป็นไปได้ที่สอง ก็ตามที่แอดได้พูดไปก่อนหน้านี้เลยครับ ว่าอาจจะโดนคุณนายทัฟเฟิลฆ่าตายก็ได้ แต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้มากนะครับ ด้วยเหตุผลที่เพิ่งกล่าวไปเช่นกัน ซึ่งในเรื่องราวของ Ghost of the Tower ก็ยังมีการขยายความเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมอีก นั่นก็คือตอนที่คุกกี้แบล็คเบอร์รี่ได้พบกับคุณหนู คุณหนูก็ถามขึ้นมาว่า Why did it take you so long to find me? ก็จะแปลประมาณว่าทำไมถึงใช้เวลาหาเธอนานจังเลยล่ะ ซึ่งการที่คุณหนูพูดแบบนี้ และบริบทของการเป็นคุกกี้เด็กน้อย เป็นไปได้ว่าคุณหนูมาอยู่บนหอคอยนี้ จะเป็นการเล่นซ่อนแอบนั่นเองครับ เพราะก่อนหน้านี้ที่แอดบอกไปว่าคุกกี้นักผจญภัยอาจจะรู้จักกับคุณหนูหัวหอมตั้งแต่ยังเด็กๆ แต่ด้วยความที่คุณหนูได้ตายไปแล้วทำให้เขาและคุณหนูมีอายุที่แตกต่างกันนั่นเองครับ มันก็จะได้สอดคล้องกับเรื่องราวของคุณหนูที่บอกว่านาฬิการอบๆตัวได้เดินทวนเข็ม สื่อถึงการเล่นซ่อนแอบที่คนหาจะต้องนับเลขถอยหลังนั่นเอง ถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยก็จะแปลว่าคุกกี้นักผจญภัยและคุกกี้หัวหอมเป็นเพื่อนสมัยเด็กกัน แต่ในตอนที่พวกเขาได้เล่นซ่อนแอบกัน คุกกี้หัวหอมก็ได้แอบที่หอคอยตรงข้ามคฤหาสน์แล้วตายไปโดยที่ไม่มีใครหาเจอ อีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่แอดว่ามันน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือคุณหนูหัวหอมอาจจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของตระกูลเดียวกันกับคุกกี้นักผจญภัย สังเกตได้จากคุกกี้ Decoration ที่ชื่อว่า Midnight Fireplace โดยลักษณะของมันจะเป็นการจำลองห้องอันมืดมนของคุกกี้แบล็คเบอร์รี่ที่มีเตียงของคุณหนูหัวหอม ซึ่งบนเตาไฟเราจะได้เห็นรูปภาพของคุกกี้นักสำรวจ คุกกี้แบล็คเบอร์รี่ คุกกี้หัวหอม และรูปของคุกกี้อีกหนึ่งตัวที่ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นรูปของคุกกี้นักโบราณคดี ปู่ของคุกกี้นักผจญภัยนั่นเองครับ จนตอนนี้คุณหนูก็ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว นั่นจึงทำให้คุณหนูเป็นคุกกี้วิญญาณแบบเต็มตัว ทั้งการที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ ตลอดจนการเดินทะลุสิ่งของได้ โดยที่คุณหนูเองก็ยังสงสัยว่าทำไมคนอื่นถึงทำไม่ได้แบบเธอ ต่อมาคือคำถามที่อาจจะดูตอบง่าย แต่ก็เป็นคำถามที่ตอบได้หลายแบบพอสมควร นั่นก็คือคำถามที่ว่าทำไมคุกกี้หัวหอมถึงร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ตรงนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าคุณหนูเนี่ยไม่ได้ร้องไห้ตลอดเวลาขนาดนั้นนะครับ ยังมีบางครั้งที่คุณหนูหยุดร้องบ้าง ซึ่งเหตุผลที่คุณหนูต้องร้องไห้อยู่ตลอดเวลานั้น แอดก็มีคำตอบมาให้สามแบบเลยครับ แบบแรกคือเหตุผลด้านคอนเซปต์ เนื่องจากเป็นคุกกี้ที่ออกแบบขึ้นโดยใช้หัวหอมม่วงเป็นหลัก ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันครับว่าพืชหัวชนิดนี้ขึ้นชื่อเรื่องการหั่นแล้วน้ำตาไหล คุณหนูหัวหอมจึงได้รับกิมมิคนี้มานั่นเองครับ เหตุผลที่สองเป็นเหตุผลที่ผสมผสานระหว่างเหตุผลด้านดีไซน์กับเหตุผลด้านเนื้อเรื่อง ในไบโอของคุณหนูจะบอกว่าผมของคุณหนูนั้นคือหัวหอมขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าคนมีหัวหอมอันยักษ์ครอบหัวอยู่ยังไงก็ต้องร้องไห้กันแหละครับ เหตุผลสุดท้ายคือเนื้อเรื่องของคุณหนูจะบอกถึงอุปนิสัยที่กลัวผีมากๆ ซึ่งอาการของคนกลัวผีนี้ในโลกจริงๆของเราถูกเรียกว่า Phasmophobia โดยเป็นอาการกลัวผีอย่างรุนแรง เท่านั้นก็เพียงพอที่จะทำให้คุกกี้หัวหอมร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแล้วล่ะครับ สัตว์เลี้ยงคู่ใจของคุณหนูหัวหอม Onion Fish ปลาหัวหอม ปลาที่แหวกว่ายในวันที่คุกกี้หัวหอมร้องไห้จนเป็นทะเลน้ำตา พวกมันจะชอบว่ายไปมาพร้อมทั้งน้ำตา ดังนั้นเมื่อน้ำตาแห้งเหือด พวกมันก็จะโรยรินหัวหอมไปทั่วสถานที่เพื่อให้มีน้ำให้พวกมันได้ว่าย ถ้าสังเกตแอดจะใช้คำว่าพวกมัน ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกสิ่งที่เป็นพหูพจน์ นั่นจึงหมายความว่าสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นี้เป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่งตามธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งเจ้าปลาชนิดนี้เนี่ยน่าจะเป็นปลาที่มีเกร็ดมหาศาลมากๆ ที่มีการระบุไว้ตรงคำอธิบายจากสมบัติระดับ S ใน CookieRun Sweet Escape Adventure Onion Scale และ Onion Scale Slice ปัจจุบันในแฟรนไชส์เกม CookieRun คุณหนูหัวหอมมี costume อยู่ สาม รูปแบบ ได้แก่ costume ปกติ Onion Cookie คุกกี้วิญญาณตัวน้อยผู้กอดตุ๊กตาคู่ใจไว้แน่น พร้อมน้ำตาที่ไหลรินตลอดเวลาด้วยความหวาดกลัวต่อภูตผี ฮอลโลวีน คุกกี้หัวหอมผู้แต่งชุดเจ้าสาวตัวเล็ก ในคืนที่สยดสยองแห่งปี ซึ่งเธอก็ยังคงร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเช่นเดิม White Tears คุกกี้หัวหอมที่เปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างปริศนา บางก็ว่าเธอร้องไห้หนักจนน้ำตาหมดตัว หรืออาจจะเป็นเพราะความกลัวของเธอที่ทำให้ตัวของเธอขาวโพลน และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือเรื่องราวของคุกกี้หัวหอม หนูน้อยผู้หวาดกลัวภูตผีและสิ่งลี้ลับ โดยหารู้ชะตากรรมของตัวเองไม่ ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอทางเราก็ฝาก INTHEYO Studio ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนทางช่องเราก็สามารถ donate มาได้ที่ คิว อาร์ Code นี่เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับผม เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYO Studio จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ